เป็นอีกวันธรรมดาในโรงเรียนสอนอาหารทุกอย่างกำลังไปได้สวย แต่เดี๋ยวก่อนวันนี้เจนกับซูมีครูคนใหม่เข้ามาสอนหน้าตาน่ารักเชียว สาวมีเงินจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น แนะนำตัวหน่อย แต่เชฟใหญ่ไม่ค่อยโรแมนติกเอาซะเลย ทุกคนใส่เสื้อกันเปื้อนเดี๋ยวนี้ ต้องรอดจากศึกในครัว ให้ได้ เชฟดุจัง และใครจะไม่ตกหลุมรักล่ะ คุณอยากจะทำอาหารให้เขาทานเดี๋ยวนี้เลย อาวุธลับของเชฟก็คือผ้ากันเปื้อนสะอาดๆ ส่วนนักเรียนก็ต้องเจอแบบฝึกหัดสุดโหด ครั้งหนึ่งเชฟก็เคยแหกกฎอยู่เหมือนกัน
อืม
ใครจะไปรู้ล่ะว่าศึกการทำอาหารมันจะดูเดือดขนาดนี้ ต้องมีคนเจ็บตัวแน่นอน ไม่นะเจ็บตัวด้วย โชคดีที่เป็นแค่ซอสนะ
อืม
นักเรียนจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ แล้วผ้ากันเปื้อนแบบไหนที่ซูกับเจนจะเตรียมมาล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยผ้ากันเปื้อนที่ทำจากเงินสดๆ เสียดายแย่เลยถ้ามันต้องเปื้อน ต่างกว่าของซูอย่างคนละโลกเลยล่ะ อีกหนึ่งวันในชั้นเรียน แต่ใจมันเพ้อไปไกลจนยากที่จะตั้งใจฟัง หรือกำลังฝันถึงทำเล็บลายใหม่ นึกออกแล้ว ทำไมฉันไม่ไปทำเล็บและให้เพื่อนมานั่งเรียนแทนล่ะ ถึงเวลาชิ่งแล้ว
อืม
แผนดูเหมือนจะได้ผล นี่ตัวดูไม่ค่อยเนียนเลยนะ เงียบๆหน่อยสิ อืมดูเหมือนเชฟจะไหวตัวทันนะ
อืม อืม
ดูท่าเชฟจะปิ๊งกับเครื่องเพชรหรูๆเชฟใจดีจัง ถึงเวลาตรวจแล้วว่านักเรียนเตรียมชีสสำหรับพาสต้าไปถึงไหน ซูเตรียมไว้อย่างดี แต่นิกไม่รอดอ่ะ ได้การละ เจนพร้อมกลับมาเรียนหนังสือแล้ว ถึงเวลาชิ่งละ อืมพอทำเล็บใหม่แล้วทำอาหารไม่สะดวกเลย ซูทำพาสต้าแสนอร่อยเสร็จแล้ว แต่แม่สาวรวยปังแนะนำให้ทานชีสดิบๆซะเลย
อืม
แผนหลอกไม่ได้ผล นักเรียนถังแตกชนะอีกครั้ง เป็นแก้วค็อกเทลที่หรูหราแต่มีบางอย่างขาดไป แน่นอนสตรอเบอรี่ไงล่ะ ตื่นจากฝันได้แล้วห้ามดื่มค็อกเทลในโรงเรียนแต่นางสามารถกินสตรอเบอรี่ได้แค่หั่นเป็นชิ้นบางๆให้น่าทาน ส่วนให้ฝันซูก็ยังแรนแค้นเหมือนเดิมแย่จัง แต่ใครจะสนล่ะในเมื่อเชฟสุดหล่อก็ยังอยู่กับคุณ ฝันหวานจริงแต่เชฟดันไม่สนใจ หยุดกอดกระเป๋าเดี๋ยวนี้ ถึงเวลาเรียนแล้ว ก็จริงอะนะจะตั้งใจเรียนได้ไงถ้าใจมันยังวิววิว เอาล่ะนักเรียนวันนี้พวกเธอจะต้องทำเบอร์เกอร์ อาหารชนิดนี้มีส่วนประกอบที่หลากหลาย แล้วสาวรวยปังกับสาวถังแตกจะทำออกมาหน้าตายังไงนะ ซูเตรียมพร้อมแล้วแต่เจนยังงงๆอยู่เลย แล้วจะต้องทำไงดีล่ะ ง่ายมาก ก็แค่ขนมปังกับซอสไงล่ะแล้วก็ผักอีกหน่อยเรียบร้อย ตายแล้วดูเหมือนเจนจะมีโอกาสชนะมากกว่า จานของนางเต็มไปด้วยเนื้อ เยี่ยมมากเบอร์เกอร์ผักของซูสู้ไม่ได้เลย เชฟโดนใจสุดๆกับบิ๊กแม็กเนื้อแน่น ซูทำของขวัญให้ครูด้วย เขาจะต้องชอบแน่เลย
Huh.
เริ่มจากทำแป้งขนมปังขิงแล้วตัดเป็นรูปตามตัวอักษร เอาไปอบแล้วก็แต่งด้วยน้ำตาลไอซิ่งหลากสี เท่านี้ขนมก็พร้อมแล้ว อะไรเนี่ยเชฟดันคิดว่านี่คือบอร์ดเกม
Huh? Oh.
สูไม่ได้ทำมาเอามาเล่นนะ คงต้องเล่นตามน้ำไปแล้วล่ะ แล้วสูก็แพ้ไป ทำไมเชฟไม่เข้าใจล่ะเนี่ย เจนมีไอเดียที่ดีกว่า มาเล่นเกมกันเถอะ สนุกกว่าคุกกี้แน่นอน ดูเหมือนซูจะได้เรียนตัวต่อตัว แต่เจนไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ถึงเวลาเรียกความสนใจจากเชฟ และฉลองชัยชนะ เอาธนบัตรใส่ในแผ่นใส ตัดและซีลให้ได้ขนาดพอดี และหนีบด้วยที่หนีบผม ต่อกันให้ยาวแล้วม้วนกันกับแกนกระดาษ จากนั้นก็ตัดส่วนกลางของเค้กเพื่อใส่เงินลงไป ใส่ก้านหลอดพลาสติกลงไป จากนั้นก็ปิดด้วยเค้กและทาครีมทับ แต่งด้วยแผ่นทองที่กินได้ เสร็จแล้วหรูจัง ถึงเวลาดื่มแก่เจ้าของวันเกิดแล้ว ว้าวของขวัญสุดพิเศษ เซอร์ไพรส์มากเลย สู่ผู้น่าสงสารไม่มีโอกาสที่ฝันถึงงานวันเกิดแบบนี้ส่วนเจนก็ไม่เคยเหนื่อยกับการใช้เงินเลย แต่ยังไงเงินก็ซื้อความสามารถไม่ได้หรอกนะ ศึกสำหรับเชฟคนต่อไปก็คือ Banana Split ผู้ที่ชนะจะได้เป็นรองหัวหน้าเชฟ เริ่มกันเลย สูตรเตรียมพร้อมมาอย่างดีส่วนเจนก็ยังมึนๆ ค่อยๆเริ่มทำ ตักไอศครีมออกมาหั่นกล้วยตามยาว แล้วแต่งจานด้วยวิปครีมถั่วและสตรอเบอรี่ไซรัป เพิ่มด้วยหัวใจและสตรอเบอรี่ เรียบร้อยแล้วเธอทำได้ไงเนี่ย สาวน้อยถังแตกทำงานได้เร็วมาก แต่สาวรวยปังนางไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เพราะมีเค้กและกล้วยที่เยอะกว่าตั้งสามเท่า เท่านี้ก็เป็นของหวานแล้ว แต่เชฟดูเหมือนจะไม่ถูกใจงานลวกๆเลย สู้ชนะอีกครั้ง สงสัยเจนต้องกินไอติมย้อมใจแล้วล่ะ ถึงเวลาทำพิซซ่าแล้วแย่จังเจนมีแต่วัตถุดิบหรูๆทั้งนั้นเลย แข่งกับลูกคุณหนูนี่ลำบากเป็นบ้า มีเครื่องปรุงให้เลือกเพียบ อันไหนไม่จำเป็นก็โยนทิ้งไปเลยอุ้ยว้าวดีจัง สาวถังแตกได้วัตถุดิบเพิ่มอีกแล้วเย้คนมีเงินมักฟุ่มเฟือยเนอะ ได้มาอีกชิ้นแล้วสู้ต้องใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ อืมกุ้งเสือ นี่แหละที่จะทำให้พิซซ่าฉันเลิศ จานนี้จัดเป็นซีฟู้ดแบบจุกๆไม่มีอะไรหรูเท่ากองกุ้งและปลาหมึก อร่อยขึ้นสวรรค์เลยล่ะ ว้าวมะกอกเหมาะเอามาแต่งเล็บ มากกว่าพิซซ่าเนอะ แต่สู้ไม่คิดแบบนั้นดิ เธออยากจะได้มากกว่านี้ คำอธิษฐานเป็นจริงแล้ว โดยวัตถุดิบที่มีเท่านี้ก็เป็นพิซซ่าแสนอร่อยถึงเวลาตรวจผลงานล่ะ ไม่นะซีฟู้ดกองพะเนินมันไม่ใช่พิซซ่าสักนิด สาวรวยปังแพ้ไป ส่วนซูทำได้เวอร์วังมากโชคดีจัง แค่นี้ก็ได้ฉลองชัยแล้ว นี่สาวๆตื่นเถอะเขาเลิกกันหมดแล้วนะ อ้าวเชฟกลายเป็นภารโรงได้ไงแล้วสูก็กลายเป็นสาวรวยปังฝันประหลาดดีแท้ แล้วอีตานี่ก็ไม่น่าจะปิ๊งตรงไหนเลย